สวัสดีครับ ชื่อเบนซ์นะครับ นายจิรโรจน์ ศรุณานิธิโรจน์นะครับ เป็นตัวแทนจากภาคกลางครับ ความมั่นใจวันนี้ เต็มร้อยครับ ให้เต็มเลยครับ เพราะว่าซ้อมมานานสมควรครับ มีการเตรียมตัวก็จะเป็นเรื่องความตื่นเต้นนะครับ พยายาม ไปเตรียมตัวอย่างเมื่อวานได้เรียนไปก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องการควบคุมความตื่นเต้นอะไรแบบนี้ครับ ก็จะนำมาใช้ในวันนี้ด้วย มีครับ วันนี้มีเพลงสากลนะครับ เตรียมมา เดี๋ยวลองฟังสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ
When the rain is blowing in your face, in the whole world and all your came, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. I know it from the moment might have yet, but I will never do you wrong. I know it from the moment that we met. No doubt you my mind where you belong.
ชื่อเบนซ์นะครับ นายจิรโรจน์ ศรุณานิธิโรจน์ครับ
In the whole world and all your gain, I could offer you the warm embrace to make you feel my love. When the evening the shadows start come true, but in the whole world and I you do, I could offer you a million years to make you feel my love. แล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน ฝืนยิ้มด้วยความยินดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน ได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา รักแม้รักยังไงก็รัก ได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เอง
จริงๆมีหลายคนมากเลยนะครับรุ่นพี่ ส่วนตัวเบนซ์ถ้าในเรื่องเสียงเบนซ์ชอบพี่ต้น AF8 ครับ แต่ถ้าแบบว่ารูปลักษณ์แบบรวมๆแล้วผมชอบพี่นัทศักดาทรเหมือนกับว่า character เขากับ character ผมจะค่อย คล้ายกันครับ แล้วก็รู้สึกว่า คือเหมือนเขาพี่เขาเป็นไอดอลให้ผมได้อะผมอยากเรียนรู้อะไรผมก็ฝึกตามพี่เขาได้แบบนี้ครับ แบบทัศนคติเขาค่อนข้างดี acting อยากเจอครูเงาะมากครับอยากเรียนคลาส acting กับครูเงาะมากเพราะว่าที่ผมติดตามมาทุกๆปีเนี่ยก็จะดูเรียลลิตี้ในบ้านตลอดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเรียนคลาสไหนบ้าง แล้วผมเห็นคลาสครูเงาะแล้วแบบน่าสนใจมากน่าตื่นเต้นมากแล้วที่สำคัญผมเป็นคนเหมือนว่า ตื่นเต้นง่ายเราไม่ค่อยกล้าแสดงออกคลาส acting กับครูเงาะ น่าจะช่วยผมได้มากเลยครับในเรื่องแบบว่าควบคุมตัวเองครับผมก็ฝากเชิญชวนนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผม ปีนี้นะครับ AF12 นะครับมีผู้เข้าแข่งขันนี่คือน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ปีนี้รายการแบบพลิกประวัติศาสตร์เลยนะครับก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาดู AF12 กันนะครับเชียร์กันโหวตกันเยอะๆเลยครับ